สอนวาด Wendy จาก ซูเปอร์มาริโอ by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากร่างภาพด้วยดินสอค่ะ เราจะใช้ดินสอที่มีความเข้มประมาณ เอช บี แต่ไม่เกิน สอง บี นะคะ เพราะดินสอที่เข้มมากเกินไป จะทำให้ลบเส้นล่างให้สะอาดได้ลำบากค่ะ เมื่อร่างภาพเสร็จแล้วเราจะตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึมแทนได้เลยค่ะ ใครที่ตัดเส้นเสร็จแล้วครูพี่เพื่อนได้แนบแบบระบายสีไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะคะ สามารถกดเลื่อนไปดูกดพอสและแคปภาพมาเป็นแบบในการระบายสีได้เลยค่ะ ลบทำความสะอาดเส้นร่างให้หมดเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเวนดี้ของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะ